ออกเยอะมันรัาบาดคอมันคอบาดบอกเอาเอายาตัวเพิ่นเอาให้กินจะกินอยู่บ้างยาตัวนั้นกินแล้วกินแล้วยังปวดเศร้าปะเศร้านี่ก็หลายกินแต่ว่ามันปวลุ่งเนาะตอนนี้จะจะเป็นอาการแบบเจ็บคอแห้งป่ตอนนี้เจ็บเจ็บอยู่คอเนี่ยแห้งแล้ยาเพิ่นกินเอาให้กินเนี่ยมันปวเศร้าเนาะและสิจ้างไหนบ่ไหสิไปเป้าบอกกเจ้า ยูไปเป้าไปเป้าแบบอะไรปะเป้าเป้าหมอเป้าหยังนี่บ่โดยเออเป็นอยู่บ้านชีเวตเป้าอยู่บ้านใดนี่บ้านสเวตบ้านสเวตสเวตนี่เป็นเป็นบ้านอันตัวอันพ่อไม้นะป่ะโดยเป้าในกินยาแบบนั้นยายาสมุนไพรบ่เป็นยาหักไหมป่ะโบยาตลาด กับสบายดีเด้อเอฟซีเบอร์สุขุสุคนนะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะอ่ามาจอบน้องเพิ่นบสบายเรียกพี่น้องเลยได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยากไปเป่าเนาะอยู่บ้านอ่าแม่เพิ่นพี่น้องเลยสบายดีน้องแหละเพราะตอนนี้เป็นยังกับไอออกเลือดบ่ละโดเจ็บคอไม่ทำรุนแรที่ชื่อมันมันออกเลือดแล้วเป็นแบบเจ้าเป็นตอนนั้นบ่บ่เม่อมันมาเลยเจ็บ คอบปรม่นคอยคอยตั้งฮาคอยเจ็บอึดมันเจ็บคออย่างนบ้ป้ามันไม่ได้อายมัทมลำลายออกเลยมันวาบาดคอมันคอบาดบอกเอาเอายาตัวเพื่อนเอาให้กินจะกินยังบ่ยาตัวนั้นกินแล้วกินแล้วยังบ่เศร้าป่ะข้านี่ก็หลายกินแต่ว่ามันบ่ลงเนาะ ตอนนี้จะจะเป็นอาการแบบเจ็บคอแห้งป่ตอนนี้เจ็บเจ็บอยู่คอเนี่แห้งและยาเพิ่นกินเอาให้กินเนี่ยมันบ่ดเศร้าน้อด้วยแล้วจังไหนบัดนี้สิไปเป่าบ่อเจ้าสิไปเป่าไปเป่าไปอะไรบ่เป่าเป่าหมอเป่าหยังนี่บ่โดยเออเพิ่นอยู่บ้านสิไปเป่าอยู่บ้านได้นี่บ้านสเวีบ้านสเวีสเวีนี่เป็นเป็นบ้านอันตัวอันพ่อใหม่นี่บ่โดยเป่าในกินยาเนแบบนั้น ยายาสมุนไพรบ่ fate, pues เป็นยาหักไหมบ่บ่ยาตลาดนี่อืมออ๋อแลไรอะไรบันนี่ฮะซีไฮเฮานี่ไปทรงอยู่บ้านนั่นบ่โดยอ๋ออืมมันมันมีสัญญาณบ่อยู่บ้านเจ้านะบ่มีสัญญาณอึดสัญญาณเขาเอาบัดจุดหมดใจจะเสร็จหาข่อยใจเสร็จแบบแบบโอเคจนกอจันกอจันกอหมายถึงว่าขึ้นใบบอลที่มันสูงไ่มป่ย โอ้แล้วจังแซดได้เดยอืมแล้วภายหน้าที่ไปนี่มีผู้ใดแน่ไปเบิดบอไปหมดเออพอดีมาส่งเันแม่น้องลอยเลยเอาอลไรจะจะมาผู้ใดมาส่งจะแม่น้องลอยพี่น้องบอกือแล้วไปมาู่เมื่อวานนี่ไป็นม่เมอวานไปไปสอนบอกไปสอนเห็นบอกกระบังข้ามเห็นเขาเอามาให้ยูบอเทิดอันนั้นเอ็ดเป็ดเนี่ยบางแบบนั้นเอ้า คือว่าเฮดบ่เป็นก็บางค่ำว่ะนะเฮดฮอนบมเป็นันเป็นบางบำนานนะเขาไม่ได้เอาันเป็นบางเจ้าบะบางไปนะบางบ่เป็นบ่โดยจะได้บ้างแบบของเขาอมอนนะโดยแบบนั่นแหละเออคอยชื่อมาเป็นเป็นบางอย่างแบบเขาขายอยู่ไทยเลยพี่น้องไอ้ตัวนี้แหล่งบางคักกว่าตัวนั้นคือว่าเลยู่บานเจ้ายัง่มันได้แล้มันได้แรลมเจ้ามัน ไม่ไอ๋อมอยู่นี่แบบแบบไอีกยังบริแลนค่ำบอกหรือขี้ยงไ่ได้แล<ร>้ัม่มไม้ไแลมัอยู่แลมอยู่นี่อ๋อแบบความหมายว่ามันบาสั้นนะบอก<ด>เขาก็คู่มือนี่เขาก็เจ้าก็ใส่แต่แบบนี่อะไรอันตัวเขาเจ้าขายนะมันมีแบบนี่กับแบบแบบตัวแบบมันแหลมแมทั้งกลนั่นอ๋อแล้วเจ้าใครอยากได้แบบแหลมทั้งก้น,นั่นอืม เอาอยู่แถวบ้านเจ้านี่เขาก็มีขายบอกกระบักมานะมี่บอกบอเห็นละเขาไปเอาอยู่ใช่ไหมคนที่หอนอยู่บ้านเจ้าเนี่บ้านนี้ยอืออันนั้นเขาชื่อหม้อกระทะอันคือหม้อเขาจืนทับจืนหม้อหม้อกระทะเออหม้อกระทะอันกระทะทอดไข่นี่บอกมันเป็นเล็กกันไหมเป็นเป็นอันแล้วเขาจะาไปตีเอาบอกมันอี ตีเทเล็บโอ้เปเฮาต้องไปจ้างสร้างตีตั้งหากบ่โดยแค่หนึ่งเขาจ้างเขาเอาคาตีน่ะบ่โดยแม่จุเวาอืมคือหมอกกระทะเวทคายนหนึ่งอยู่ใช่ไรเขาตีบ้านได้แหละอยู่ไก่บ่นี่นี่ก็ได้อยู่บ้านอยู่บ้านเจ้าก็มีบ่มีเนี่ยพอคำตันอืมเฮือนี่เป็นกระทบกระทีเฮือนโดยอือไม่จ้างเขาจุเขาตีเถอะก็คือเฮานี่ต้องไปซื้อหมอกกระทะตัวถอดไข่มา แล้วก็ไปให้เขาเจ้าตีให้อ๋ oh. อเพราะว่าเพิ่นจังจะได้มีแบบอ10เพศหน้าพี่น้องเขาชื่อ oh. หมอกกะทะอ๋อหมอกระทะแบบใดด้ดนเนาะบป็นชีขาวบป็นชีขาวบอกเป็นแบบเดียวบอกก็มาถอดไข่หรือว่ามันใหญ่มันใหญ่กว่าหันบอช่างหมอกกะทะเขาจืดเพลิ่งเพลอ่ขนมจืนขนมเพลอนนั่นอ๋อ oh. อันกลุมกล่มๆนหะนูไปจ้กเนาะโตหมอกกะทะข้าวเจียจืนขนมจืนขายอยู่ตลาดหนะนูไปจ้กเนาะ ืมตีเอาตีเฮอแ์ลมตีให้มันแหลมลงอืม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 แล้วชิเจ้าไปนี่มีกระจกกระแจล็อกดียุบอนี่เครื่องทิบอเสียบ่อืมไปจัดมื่อกอีหละสองมื่นบ่ได้ละสองมื่นสามมื่นเอออิงตามอิงตามเพื่อแลกกันอากะศไข่ไข่จังมาจังทรบอกอ่าแต่นี่เขาไปสิไปชมคนได้พี่น้องไอตอนนี้เนาะซึ่งชิเรนเขาไปทางอ่าวิลาบอดวิลา คืนไ่ได้นอนเลยไ่ได้นอนเลยบอเจ็บคอเจ็บคอเจ็บเอ่อมันเฮ่างอหูนี่งผูเบามันหอนผีมันมีผู้เบาอยู่บ้านนะบมอจ้ากินหอดผู้เบาจ้าไม่ได้ไม่ได้ฮะไม่ได้พวกนั่นเลยไข้ลมอมันตัวเนาะเออเฮากระบาหยอกเพิ่นเพิ่นแบบอ่าการหยอกยังอันนั้นนะพี่น้องเอ้เนาะยังยังยังเครื่องเครื่องอยู่ในข้อเพิ่นนั่นแหละ กินน้ำห่อนก็ยังเก็บบอกคันกินน้ำห่อนกันนี่ยคนต้มน้ำห่อนนี่น้ำเนี่น้ำกินน้ำห่อนอันนั้นนะเปลือกมักดาที่คือนะเปลือกมักซดาขันห่อามาต้มเลยอันนั้นบอกกินได้ปกติแล้วเศร้าเจ็บครอบอ่มันเป็นยาบวะมันอันนั้นมันผ่านเอ้เออมันดีอืออย่างอย่างว้าหลุดไปลองลองอาสาเบื้องนอกอือ แม่นแน่นไปเนาะอ้ต้อตงต้องลองหักษาเบิง่งแล้วเกมเครื่องระบอบนี่เกมครบ<ด>ปั๊ดระบอเครื่องของเอง<ด>มีแต่สิไปเนาะใช่ต้องมือเขาเฮิมันอยู่บอกอิงตามกับอยู่สามสี่มือก็ได้ดบอกเป็นยังนกบัดเพิ่นเจี๋ออกมากันจังโทรบอก<ด>เขาเขาจังแรนไปเอาใหา้เออคันพวกเจ้ามีบ้างหอนค่ำก็ดีคือกันคันคันได้น่นนนะสบายพวกเจ้ามีเวียเคดมึงเถื่อได้เงินได้ค่ำลำเขาดิหลอกหอนแถวเซ่แถวยังนี่แหละ ืมีอาชีพเห็ดเขาก็ดีใจอ่าไปใช้เครื่องตัวใดแน่ที่จะเอาไปเกี่ยมเครื่องตัวใดนั่นแหละเอาเครื่องของเข้ามปกระเจาะกระเจาะล็อกเงินล็อกสั้นไว้ข้างในเครื่องของตัวใดสิเอานั่นอันถือไปไว้ท้ายรถแหละพอดีมีพรมนะพี่น้องเลยเนาะอ่าที่ว่าทั้งเอฟซีก็เดี๋ยวฝากเงินมาซื้อแจกกับเครื่องเด็กน้องน้อยๆบะยู่เงินเนี่ยเพราะว่ามันหลายเต็มกระบะหนึ่งเลย ให้เพื่อนแปเอาเครื่องก่อนเออเอาเอาไว้เอาไว้ทั้งหลังกับเครื่องไอ้ก็ได้ละ่ะโดยมันโบกไกลไปไหนดอกประมาณสี่สิบถึงสามสิบนาทีประมาณนี้แหละเพราะว่าทาั้งหลังเขาเครื่องอยันชิวน่ววินาทีสามคนอย่ามันโบกเบิดกันเลยข้างในมันมีเครื่องน้ำเลยเอากลางคืนผู้ใดมานอนน้ำซะนอ,นนอยู่อยู่บ้านผู้ใดมานอนน้ำน,นอนนี่อนั่งเลือยอย่างเขามาเล่นน้ำอยู่บ่ เขามาเล่นเขานอนคืนนี้โอ้ผู้เบาก็เต็มอยู่นี่ประจักรกัฮะเขาไปเด่นชื่อๆเขามาจอบมาจอบเบื้องอันเจ้านี่ประจักรผู้เบาแม่นระจักรฮะบอกอีหล่ะมันผู้เ่ามาจอบเบื้องอันเต็มหัวคันดเลยประจักโอ้ย่านบ้าวว้ยยยยอยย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 อยนยยยนย้งยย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 ่ยยยยยอยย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 งย่ยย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 งเฮือนเพิ่ยมาแต่งไ่บยย นากามาล,ล็อกเพื่อนค้ังแน่เด้อแม่นางลอยเครื่องคองในเครื่องคองใน,นเอาเขาไว้ห้องอยู่บอ่แนวกินยังพ่นซื้อหายยังงย่ติยัง่งล็อกไกวดีๆกินยาโตัวไม่ลีนเอาหายกันยังบงลุงบ่ยังบลงเออยังบ่เศร้าเนาะอืมอม,มันต้องไปกินยาหักไม่บ่กินทางังไมเปาเนาะก็คืออ,อันนี้ว่าว่าเพื่นตามอ่าคมเชื่อของเจ้านั่น บา,บางบอนนาะพี่น้องเนาะอันนี้เ่าตามความเชื่อของมันเพื่อนทางบอนพี่นะ่ะบางเทื่อขาเจ้าไปเป้าไปยังสีนะพี่น้องเลยไปเป้าไปยังตามหมอหมอเป้ามอยังสีนะ<อ>มันจะเป็นอีกอีกอีกแบบนึงนะพี่น้องเลยเนาะซึ่งเบลลี่กอ็อธิบายบาเปลี่ยนคือกันแต่ว่าข่้นทางบ้านคอยนะเขาเจ้าสิกินยาหรือว่าปฉีดยาไปสักยายัางสีนะแต่ว่าเจ้าเป็นเลือดออกแล้วบอก่เวลาไอเวลายัางเลือดออกนะเนาะเลือดออกปกติพี่น้องเลย คั้นคั้นคั้นไอแห้งกะจกเจ็บคอแน่เลยก<ด>ินน้ำบุญกับบลงถือเครื่องไปจักสุดนี่เจ้านะสองชุดซ้ำชุดสองซ้ำชุด <c oughs> น้องลอยได้ถือเครื่องจักชุดอีหละ่ะที่ชุด,ดเออไปอันไม่ต้องลอยเครื่องเจ้าทงเครื่องเจ้านะปะทั้งหลังรถลดก็ได้เอาย่นขึ้นรถไปรอดพุ่นแหละเอาจากกระล,ลุงด,ด,ดอกดอกอ่ะสกัดดอกหลอกกระเจ๋หลอกกันทางแนเด้อเนี่ยน่าจะหน่อยเข้าขึ้นมางัดมาอย่างนี้น ไฟนี่ไต่ไวอยู่บ่ไฟเออ,อ,อไตฟืนไต่ไฟไว้ยังอนเพื่อนหลังไงอยู่แต่ว่าแบบว่ามันบุมีผัวหนาครอบครัวนะเพี่นอนเอลเลยบุมีผู้นำา้าบ่มมีผู้พาเห็ดพาหาก็อยู่แต่ผ้หยิ่งสามคนนี่แหละนี่<อ>มีแต่สามคนเนี่ยมีแม่มีลูกมีแต่ผ้หยิ่งหมดเลยพี่อน้องเลยมันผูชายกะอยู่พี่นะเขาได้แต่งงานแล้วเขาจะจอตองไปอยู่บ้านผัวนะแล้วก็จะจได้ป้าเงื่อนไปะนะเพี่น้องเลย เออเอาขึ้นทั้งหลังก็ได้ไม่ต้องลอยเออไว้ทั้งหลังไงไว้ทั้งหลังก็มีเครื่องเอาย้อนขึ้นรถว่าเป็นยังดอกเออมันเครื่อนลายอยู่ทางหลังไงเอออีหลานนั่งลอยเลยมื่อเราบอเครื่องเจ้าเมื่อแล้วไปอันนั่งลอยนั่งนี่ก็ได้ก็แม่แหละนั่งนั่งนั่งทั้งหน้าก็ได้นี่เลยเจ้าขึ้นนี่ก็ได้ก็แม่นั่งลอยก็นั่งลอยเจ้าขึ้นทั้งหน้าข้างมึงพุ่นหลังไปขึ้นข้างมึงพุ่นเจ้าแต่ตายยังไงไปเป็นอะไ้เนาะ เดี๋ยวเป็นยังไงก็ติดตามถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวไปเป่าใบละไปน้องติดตามมองอึงพี่ต่อไป